สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ MisterNok Channel นะครับท่านกำลังอยู่ในรายการ MisterNok พาส่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมมีนัดกับพี่หนึ่งนะเราจะเข้าไป ส่องนก จะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศนะครับในการส่องนก รอบนี้นะครับน่าจะมีอะไรน่าสนใจนะครับวันนี้ผมมาบ้านกลาง อำเภอแก่งกระจานนะครับมาในวันธรรมดาวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับก็ วันนี้ก็กะว่านักท่องเที่ยวจะน้อยนะป่าก็จะเงียบนะครับก็เดี๋ยว ไปติดตามชมนะครับว่าวันนี้เราจะได้เจอ นกอะไรสัตว์อะไรหรือไม่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับก่อนที่จะไปชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อ MisterNok มีอะไรใหม่ๆจะลงไว้ในรายการ MisterNok พาส่องนะครับไปชมกันนะครับการเดินทางของผมในวันนี้ครับว่าจบภารกิจ ได้อะไรบ้างนะครับก็ ฝากติดตามด้วยครับ ช่วงนี้ใครที่อยากมาดูผีเสื้อนะครับบ้านกลางก็จะมีผีเสื้อเยอะมากนะครับ ก็แวะเข้ามาชมนะตอนนี้ผมอยู่บริเวณด่านเขาสามยอดนะครับก่อนที่จะเข้าไป บ้านกลางครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น จุดซื้อตั๋วนะครับตอนนี้ผมรอพี่หนึ่งครับรอพี่หนึ่งกำลังเดินทางมา เดี๋ยว เขาก็จะมาพา ผมเข้าหมายนะครับผีเสื้อกำลังเยอะมากนะครับแล้วก็ผีเสื้อสวยมากนะ ใครที่แบบชอบสายมาโครนะผมว่าช่วงนี้ดีมากเลย ถ่ายมาโครสวยนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสผมก็จะมาทำคลิปถ่ายมาโครเล่นกันดีกว่าเพราะผมก็ยังไม่เคยถ่ายนะเดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนนะครับ ไปฝึกถ่ายก่อนว่าเอ๊ะเราต้องใช้แบบไหนต้องทำแบบไหนครับแล้วเดี๋ยวมา พาทุกท่านไปชม ด้วยกันกำลังจะ8 โมง นัดพี่หนึ่งไว้8 โมงนะครับ เดี๋ยวพี่หนึ่งก็มาครับ นี่พี่หนึ่งกำลังจ่าย ค่าเข้า นี่น้องแอบอยู่ข้างใน ยังไม่มาที่รัง กิ่งแห้งบัง เดี๋ยวรอมาที่รัง ดูน้องดิ ลมแรงเลย ตอนถ่ายไอ้ตรงนู้นอะลายเหลืองอะแควง <laughs> ลมแรงจัด อยู่ไกลหน่อย อยู่ไกลไกล ทุกคนเราได้สัตว์แล้วครับ สัตว์หนึ่งชนิด เข้ากล้องแล้ว
ตะกรวดตะกรวด
นี่ครับวันนี้วันจันทร์นะ นักท่องเที่ยวไม่มี
ตะกรวด
ได้แต่กวดข้ามถนน วันนี้เรามาซ้ำท้องแดงนะครับ รังนี้เป็นรังที่เลี่ยน้ำแต่ผมไม่ค่อยกล้าลงไปนะเดี๋ยวให้พี่หนึ่งเขานำพี่หนึ่งเขาจะรู้ว่า
มองแล้วไปซาก
ตรงไหนนั่งดี
นะ
ฮะ
มองแล้วไปซากแล้ว
มุ่งตรงไปที่ซากสัตว์อย่างเดียว แจมด้วยนะ ตอนนี้นั่งเฝ้า กวาง ซากกวาง เพื่อมีสัตว์นักล่าลงมา นี่กำลังเฝ้าอยู่
เดินมาผมไม่เคย ที่เกียจถ่ายผมจะเหมือนมี ไม่เจอ
เจอจงอางทุกคน แต่มี
จะปล่อยมันกลับฝั่งนู้นแล้วนะ เพราะว่ามันจะข้ามไปฝั่งนู้นผมไปดึงมันกลับ
อ๋อ ครับ
ไม่กลัว
ชอบ เขาให้ อันนี้เขาจะส่งงูข้ามฝั่ง ไปแล้วครับ จริงน้องจะข้ามถนนแหละ พอดีว่า เจอ เขาก็เลยขออนุญาตถ่ายแล้วก็ส่งคืน เข้าสู่ป่า ไปแล้วครับ เฮ้ย <laughs> ยังไม่อยากกลับบ้าน เอาซากฟางนะครับ แต่ว่า กะว่าจะได้มาในแบบชัดๆนะแต่มันถ่ายไม่ทัน แล้วก็ได้ยินเสียงเสือ แต่ก็ถ่ายไม่ได้ เพราะมันเราต้องออกก่อนนะครับ เพราะว่านี่6 โมงเย็นแล้ว ต้องออกจาก แคมป์บ้านกลางนะครับ แล้วก็ แต่เรามาเจองู ข้างทางนะครับ ก็มีเขาเป็นหมอเหรอ คนที่จับงู
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อผู้เชี่ยวชาญเขามี พอดีมีผู้เชี่ยวชาญด้านงูเขาจับงูอยู่ เขาถ่ายงูกันอยู่ เราก็เลยได้ภาพด้วย
เขาเรียนวิจัยงู
เก่งอะ เราก็เลยได้ภาพงูไปด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ได้เลย <laughs> ไม่งั้นวันนี้ก็ไม่ได้เลยนะครับ โอเคเลย
ต้องมาเจาะข้างล่างจะสวย
ใช่
เนี่ยเมื่อคืนที่ตำนี้
ใช่ใช่ใช่คือ เมื่อเช้า
นี่หลังนี้ก็สวยเดี๋ยวไปดูนะ
ตอนนี้ผมออกมาอยู่ที่ด่านสามยอดแล้วนะ ก็ ออกมาครับ6:40แล้วนะ ก็เย็นมากนะครับ ก็ ใครมาก็ อย่าออกเย็นขนาดนี้นะ เพราะก็อันตรายพอสมควรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ก็วันนี้เราไม่ได้เน้นนกเท่าไหร่นะเราเน้นที่ซากสัตว์นะครับมันมีพอดีมันมีซากกวาง นะครับตายอยู่ที่ลำธารนะเราก็เลยแบบว่า มุ่งไปที่ซากสัตว์นะครับเพื่อที่จะเก็บภาพนักล่านะ ก็วันนี้ก็ได้นักล่าแบบเบอร์นะ วันนี้ได้หมาในครับเบอร์แล้วก็ได้ยินเสียงเสือนะครับ ก็เลยแบบแต่ว่าเสือไม่ได้ลงนะเพราะว่าเราออกมาก่อนนะป่านนี้เสือน่าจะลงแล้วล่ะลงที่ซากฟางแล้วล่ะ นะครับก็ออกมาก่อน แต่เราก็มาเจองูครับมาเจองูจงอางสีสวยมากนะครับ บนถนนนะครับก็มีไกด์เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงูเขาก็เล่นกับงูแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปงูอยู่นะครับ ก็โอ้สุดยอดมากตื่นเต้นมากนะครับ ก็ดีมากแล้วก็ พอถึงนี่ก็เรียบร้อยสำหรับภารกิจวันนี้นะครับก็ ไม่ได้เน้นนกนะ ตั้งใจจะมานกเหมือนกันนะแต่ว่า นกเราถ่ายบ่อยแล้วเราก็เลยแบบว่าอยากได้สัตว์นักล่ามั่งเข้าไปเฝ้าซากสัตว์นะครับก็เลย เสียดายนะเสียดายมาในเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมกดชัตเตอร์ไม่ทันแล้วก็ได้ ไม่รู้ตัวเงินตัวทองหรือตัวตะกรวดนะครับ เต็มๆเลยนะครับมากินซาก ก็ไว้โอกาสหน้าครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับก็เดี๋ยวMisterNokมีอะไรอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับอาจจะได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย